ลีโอ ดูของเพื่อนค่ะ เขาหันไปด้านไหน อ่ะดูมาเวีย เขาหันไปด้านไหนดูของเพื่อนเดี๋ยวนี้ทำยังไงมันถึงจะเหมือนเพื่อน อ่ะลีโอได้แล้วเหลือมาเวียคนเดียวทำไม่ได้ไม่ได้กลับบ้านจะให้อยู่นี่แหละ จับเก้าอี้อยู่นี่แหละ สังเกตดูของเพื่อนซิของเพื่อนเขาหันไปด้านไหน
ดูดีๆ
อย่าลืมที่นอนนะคะ ใครยังไม่เอาที่นอน
เอาแล้ว
ใครเอาแล้วเสร็จแล้วนั่งลง เอามาเวียจะได้กลับไหมวันนี้นะเอาบัดนี้บ่ถือทางหันออกไหมนิวเยียไปนั่งไม่ต้องค่ะนิวเยียไปนั่งเอาไปเอาที่นอนตัวเอง มาเวียทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้แม่ครูไม่ให้กลับ นั่งลงค่ะ นั่งลง sit down please เขาหันไปด้านใดเอา ยกออกมาไหม ยกเก้าอี้ขึ้น มาเวียสังเกตดูสิ มาเวียหันไปด้านนั้น แล้วตรงนี้มันมีเหมือนเพื่อนไหมนี่ทำยังไง อันนี้มันจะลงข้างล่างเหมือนเพื่อน เห็ดเบิ่งดูเอาเห็ดจังไหนสิลงข้างล่างเหมือนเพื่อน เออ เอาใกล้แล้วใกล้แล้ว เห็ดจังไหนปะนี่
พูดแต่กับคน
เอาใกล้ใกล้หรือยัง
นี่แหละค่ะ
เออ ได้แล้ว ปรบมือ <laughs> ได้แล้ว